只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยเก้าสิบหก ที่ซึ่งตะเกียงดับมอด นั่งลำพังบนกำแพงเมือง กลางม่านรัตติกาล สว่างไสวด้วยแสงตะเกียง บางคนยินดีปรีดา บางคนกลัดกลม วังหลวงในช่วงเวลาห้ามสัญจรยามวิกาล ประตูใหญ่แต่ละบานของกำแพงชั้นในทยอยเปิดออก รถม้าที่ไม่สอดคล้องกับกฎเกณฑ์และมารยาทพิธีเล่นเชื่องช้าเข้ามา ชายชราแห้งเหี่ยวไม่ได้สวมชุดขุนนางลงจากรถม้า ขันทีกองงานพิธีการที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งจะขึ้นหน้าไปประคอง แต่ชายชรายกมือขึ้นปรามไว ชายชราเดินตามหลังขันที ฝ่ายหลังใจเต้นไม่เป็นสัม ไม่ทราบว่าเหตุใด ชายชราถึงยืนกรานจะเข้าเฝ้าฝ่าบาทในพระราชฐานชั้นในให้ได้ และไม่ทราบว่าเหตุใด ฝ่าบาทถึงให้เข้าเฝ้าที่ตำหนักไท่จี ประตูใหญ่ตำหนักไท่จีเปิดกว้าง สุนสีจี้ขึ้นบันไดไปทีละก้าวอย่างเหนื่อยแรง แสงตะเกียงในตำหนักวูบไหว สุนสีจี้มองเห็นเงาร่างของฝ่าบาทได้ดำไร ขันทีรู้สึกถึงบรรยากาศตึงเครียด เพราะฝ่าบาทไม่ได้ประทับบนบัลลังก์มังกรเพื่อรอสุนสีจี้ และไม่ได้เสด็จออกจากตำหนัก มารับบุคคลซึ่งเป็นดั่งเข็มวิเศษตรึงสมุทรของราชสำนักต้าฉู่ นางยืนหลังธรณีประตูตำหนักใหญ่ สวมชุดคลุมมังกร สองมือไพล่หลัง สุนซีจี้หยุดห่างจากประตูตำหนักใหญ่ไปสิบก้าว จ้องมองนางเขม็ง สีหน้าแก่ชรายิ่งเจือนลงทุกที ไม่เพียงแค่วันนี้ เกิดการลอบสังหารในจวนของราชเลขาอย่างเขา ยังเป็นเพราะวันนี้ สตรีนางนี้เผยท่าทีต่อต้านอย่างตรงไปตรงมาให้เห็น ทำให้สุนซีจี้ทั้งท้อใจและหมดอาลัยตายอยาก สุนซีจี้เอ่ยชัดถ้อยชัดคำ หลังจากขันทีค้อมเอวแล้วเดินจากไปไกล ฝ่าบาท สกุลส่งทรยศต้าฉู่แบบนี้ ผิดต่อบัณฑิตต้าฉู่แบบนี้ กระหม่อมสองตาแก่ชราพล่ามัว ยากบอกปัดความผิด สตรีที่ยืนหันหลังให้แสงตะเกียงในตำหนัก สีหน้าอึมครึมไม่กระจ่าง เอ่ยตัดบทสุนสีจี้ เข้าเฝ้าราชันแห่งแผ่นดิน ขุนนางไม่ใช่ว่าสมควรคุกเข่าหรอกหรือ ชายชราที่แม้กระทั่งฮ่องเต้พระองค์กรของหลีหยางยังทรงปฏิบัติด้วยมารยาท ออกจะอับอายพานโกรธ สองมือตบปัดชายแขนเสื้อและคุกเข่าลงโดยไม่ลังเล กระหม่อมสุนซีจี้ ราชเลขาสำนักพระราชวังต้าฉู่ ถวายบังคมฝ่าบาท นางยิ้มเย็นชา ใต้เท้าราชเลขา คืนนี้ไม่ได้สวมชุดขุนนางก็มาเข้าเฝ้า เราเห็นว่าท่านอายุมาก ก็ไม่ถือโทษแล้ว มีอะไรก็พูดมา เราล้างหูรอฟัง สุนสีจี้เอาแต่ก้มหน้า เอ่ยเสียงทุ้ม ฝ่าบาท สกุลซ่งเชื่อถือไม่ได้ ขุนนางบนมากมายในส่วนกลางก็เชื่อถือไม่ได้ กระทั่งกระหม่อมก็เชื่อถือไม่ได้ แต่ขอฝ่าบาททรงเชื่อถือนักรบยี่สิบกว่าหมื่นในแนวหน้า ขอฝ่าบาทอย่าทรงพานโกรธวีรชนที่พลีชีพเพื่อต้าชู อย่า นางตัดบทอย่างไม่เกรงใจเป็นคำรบที่สอง พานโกรธหรือ อย่าลืมว่าเรายืนห่างจากท่านแค่สิบเก้า หากเราพานโกรธพวกท่านจริง คิดว่าพวกท่านจะรอดถึงยามตะวันตกดินหรือ นางขึ้นเสียงสูง สกุลซ่งตาบอดใส แต่เราบอกท่านได้ ต่อให้วังนี้ไม่มีเฉาฉางชิง ไม่มีทัพองครักษ์ที่ภักดีต่อเรา เราก็ยังสังหารขุนนางโจรที่ทรยศสกุลเจียงแห่งต้าฉูได้สิ้น สองฝ่ามือสุนสีจี้ทาบบนพื้นเย็นเยือก มือหนาวเย็น แต่ใจนั่นหนาวจะเยือกยิ่งกว่า เงียบงันไปครู่หนึ่ง สุนสีจี้ได้ยินความทุกข์เศร้าไร้สิ้นสุดแฝงในวาจาของนาง เราเพียงคนเดียวมีสิบหมื่นกระบี่ เดิมทีใช้สังหารทัพใหญ่หลีหยาง ไม่ได้ใช้สังหารขุนนางราษฎรต้าชู ยิ่งไม่ใช่ วาจาคลุมเครือหลังจากนั้น สุนสีจี้ก็ฟังไม่ชัดแล้ว เขาคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ไร้วาจาจะตอบโต้ จู่ๆประตูก็ปิดลง เสียงเยาะหยันดังผ่านประตู ท่านไปเถอะ ท่านวางใจ ขอต้าฉูวางใจ ในเมื่อเราเป็นองค์หญิงของฮ่องเต้องค์ก่อน ก็จะตายในวังเหมือนฮ่องเต้องค์ก่อน สุนสีจี้ลุกขึ้นอย่างยากลำบาก มองไปที่ประตูใหญ่ เขาหมุนตัวจากไป เดินเลียบไปตามภาพสลักมังกรทองเมฆมงคลที่พาดกลางบันได หลังจากลงบันไดมาแล้ว ก็เห็นขันทีกองงานพิธีการ เหมือนแมวออกท่องยามราตรี ยืนร้องเงียบๆอยู่ตรงนั้นเนิ่นนาน สุนสีจี้พบว่าหลายปีมานี้ ตนเองสนทนากับขันทีน้อยยิ่ง เขายิ้มหยันตนเอง คืนนี้ยังคงไม่ได้เอ่ยปากสนทนา จากวังหลวงไปทั้งอย่างนี้ ที่ซึ่งตะเกียงดับมอด ในอุทยานเล็กเงียบสงัด นางในชุดคลุมมังกรนั่งตามลำพังบนธรณีประตู รองเท้าวางอย่างเป็นระเบียบอยู่ข้างขา ดาบเล่มนั้นพาดวางบนตัก นางก้มมอง ล้วงเงินเหรียญที่เก็บสะสมมาหลายปี วางไล่บนฝักดาบจากปลายฝั่งนี้ไปยังอีกฝั่ง คนมองว่านางนั่งครองแผ่นดินต้าฉู่ ทว่าแต่ใดมา นางรู้สึกว่าสมบัติของตนที่แท้จริงก็คือเหรียญเงินเหล่านี้ วันนี้วาจาที่คนสารเลวซ่งหวนเฟิ่งเอ่ยออกมา ถึงอย่างไรก็เป็นความในใจของผู้อาวุโสที่หลงเหลือในต้าฉู่ เป่ยเหลียงเป็นที่ซุกหัวนอนของนาง แต่ไม่ใช่ที่ซึ่งนางอยู่ได้อย่างสบายใจ สกุลสีสกุลเจียง ไม่ใช่แค่รุ่นอาวุโสกระทบกระทั่งกันเหมือนเพื่อนบ้านทั่วไป แต่ทัพอาชาเหล็กสกุลสีบีทาแผ่นดินต้าฉู่ สีเซียวบีบให้ฮ่องเต้องค์ก่อนและฮองเฮาต้องตาย บิดาของสีเฟิ่งเหนียนสังหารบิดามารดาของเจียงซื่อฮ่องเต้องค์ใหม่ของต้าฉู่ แต่ว่า หากเพียงเพราะเท่านี้ นางที่มีความทรงจำเลือนรางต่อเรื่องในอดีตของต้าฉู่ และนางที่มักหลบซ่อนเมื่อพบเจอปัญหาใช่ว่าจะไม่อาจออกจากเมืองหลวงไปได้ แต่เป็นเพราะเปยเหลียงที่หนีบอยู่ตรงกลางระหว่างหลีหยางและเปยมัง ลำบากยากเข็ญอย่างยิ่ง สีเฟิ่งเหนียนรับภาระต่อจากบิดา ไม่เพียงต้องเผชิญหน้ากับทัพใหญ่ร้อยหมื่นของเปยมัง ด้านหลังยังมีจงหยวนและราชสำนักที่มีจิตคิดระแวง หากวันนี้เขาพานางไป จะเป็นอย่างไร พาฮ่องเต้ของต้าฉู่ไป ต่อไปเขาจะเผชิญหน้ากับผู้คนในใต้ล่าอย่างไร ผู้คนในใต้ล่าจะด่าทอเขาอย่างไร ศึกใหญ่ครั้งแรก ทัพอาชาเหล็กพลีชีพไปสิบหมื่นกว่านาย จะให้ทัพอาชาเหล็กที่รบอย่างองอาจเกรียงไกรในศึกระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง ต้องตายมากขึ้นเพราะปีศาจจิ้งจอกอย่างนางที่เป็นภัยพิบัติต่อแผ่นดินเป็นหายนะต่อประชาหรือ เขาจะไม่รู้สึกละอายใจต่อเรื่องนี้จริงหรือ ในขณะที่ตะเกียงดับมอด นางคิดถึงเขาอย่างยิ่ง เขามาพบนาง อันที่จริงนางเบิกบานใจอย่างมาก นางอยากบอกเขาว่า แทงท่านหนึ่งกระบี่ นางเสียใจนัก วันเวลาภายภาคนา ท่านชิงชังข้าได้ แต่ท่านอย่าได้ไม่ชอบข้า นางเงยหน้าขึ้น น้ำตานองหน้า สะอื้นเสียงเบาพลางเอ่ยว่า ต่อให้ท่านไม่ชอบ ก็ขอให้ไม่ชอบแค่เจียงซื่อของซีชู ห้ามไม่ชอบเจียงหนี มองจากยอดกำแพงไป หมื่นครัวเรือนจุดตะเกียงสว่างไสว บุรุษหนุ่มผู้หนึ่งดังวิญญาณเร่ร่อนไร้ที่ไป นั่งบนยอดกำแพงอยู่เงียบๆทุกระยะเวลาหนึ่ง ร่างเขาจะโงนเงน โลหิตซึมออกจากบาดแผลตรงทรวงอกที่พันผ้าไว้อย่างลวกๆฐานไถผิงจิ้งสตรีร่างสูงในชุดขาวลังเลอยู่นาน ในที่สุดก็มาถึงข้างกายเขา เอออย่างเสียใจ ยายต้องลำบากด้วย เจ้าทำแบบนี้เท่ากับหนึ่งคนสู้รบกับหนึ่งแผ่นดิน สีเฟื่องเหนียนนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำ สตรีผู้มีรูปลักษณ์งามตายิ่งแต่รูปร่างสูงใหญ่ ถอนหายใจพลางกล่าวว่า แม้ว่ากระแสชะตาของซีฉูจะเหลือไม่เท่าใด แต่ไม่ใช่กำลังเพียงลำพังจะต้านทานได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้เจ้าต่อสู้กับเฉินจือเป้าบนสายน้ำกวางหลิง เดิมทีก็ได้รับบาดเจ็บ ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้ ใหญ่เจ้าต้องรั้งอยู่ที่นี่ทำให้อาการบาดเจ็บเลวร้ายลง ปรมาจารย์ผู้ฝึกปราณเท่านั้นที่มองออก มังกรเจียวสีขาวหลายตัวออกจากเสากระแสชะตาที่ตั้งตระหง่านกลางเมืองหลวงซีชู ทะยานพุ่งชนใส่ร่างสีเฟื่องเหนียน นี่ต่างหากถึงเป็นกลยุทธ์พิฆาตของแท้ที่สีฉูใช้ต่อกรกับเทพเซียนปัตตภี ส่วนสองคนที่เฝ้าค่ายใหญ่นั้นไม่คู่ควรให้เอ่ยถึง สีเฟื่องเหนียนยังคงมองที่กำแพงชั้นในของวังหลวง เอ่ยเสียงเรียบว่า ผู้อาวุโสฐานไถ อันที่จริงข้ารู้ว่าอิงจากกระแสชะตา คนของมรรคาฟ้าที่เอาชนะข้าได้มีสองคน นอกจากเซี่ยกวนอิงที่เลี้ยงมังกรเจียวในชามแล้ว ยังมีท่านที่เป็นเจ้าสำนักกวนอิม ข้ายังรู้ว่า กระแสชะตาของเซี่ยกวนอิงเสียหายครั้งใหญ่ ผู้ได้ประโยชน์มากที่สุดคือท่าน ดังนั้นข้ารอท่านลงมือแทนที่จะรอจนท่านและข้ากลายเป็นศัตรูกัน แทนที่จะอกสั่นขวัญผวา ว่าในอนาคตท่านจะทำลายกระแสชะตาเปยเหลียงของข้า มิสู้ระหว่างเราทั้งสอง ตอนนี้ให้ยุติเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สีหน้าฐานไถผิงจิ้งสลับซับซ้อน สีเฟื่องเหนียนไอหลายครั้ง เอ่ยเชื่องช้าว่า ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจลงมือ พวกเรานับว่ามีมิตรภาพต่อกัน คุยกับข้าก่อนหรือไม่ ฐานไถผิงจิ้งพยักหน้า ได้ สองขาห้อยออกไปนอกกำแพง สีเฟื่องเหนียนยิ้มพลางถามว่า ท่านเดาดูว่าข้าพบคนในยุทธภพมามากมาย นึกอิจฉาผู้ใดที่สุด ฐานไถผิงจิ้งขบคิดครู่หนึ่ง ไม่ใช่หลี่ฉุนกังหรอกหรือ สีเฟื่องเหนียนส่ายหน้าแล้วตอบว่า ไม่ใช่ นางลังเล ยกมุมปากเล็กน้อยแล้วย้อนถามว่า ส่วนหยวนจิ้งเฉิงแห่งเขาฮุยซันหรือ สีเฟื่องเหนียนหันขวับมาทันที ท่าทางกระฟัดกระเฟียด ยิ้มพลางต่อว่า ท่านโดนหาที่ตาย เลื่อมใสก็ส่วนเลื่อมใส แต่ข้าไม่ได้อยากเป็นส่วนหยวนจิ้งเฉิง นางยิ้มยิ้ม เขามองไปที่ไกลอีกครั้ง แสงตะเกียงเป็นจุดๆกระจายเต็มเมือง เหมือนแหงนหน้ามองดวงดาวส่องแสงระยิบระยับบนฟากฟ้า ข้าอิจฉาเติ้งไท่เออที่สุด ไม่สนใจกระแสน้ำขึ้นลงของยุทธภพ ไม่สนใจความพลิกผันในราชสำนัก ออกจากสุสานกระบี่สกุลอูแล้วก็ไม่มีบุญคุณความแค้นใดๆ ไร้ห่วงไร้พะวง ลำพังคนเดียว ขี่ลาชมภูผาทารา หากวันใดเทพกระบี่ดอกท้อผู้นี้ชอบสตรีสักคน เขาและนางต้องอิสระเสรีอยู่กันอย่างสำราญแน่ นางทอดถอนใจ คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นเติ้งไท่เออ สีเฟิ่งเหนียนประสานมือวางบนตัก นั่นสิ นางเดินมานั่งลงข้างกายเขา แต่ตัวก็ยังสูงกว่าอยู่ดี เหตุใดนางถึงไม่ไป สีเฟิ่งเหนียนลองคิดดู อาจเป็นเพราะนางเติบใหญ่แล้ว อันที่จริงข้าไม่ได้เสียใจมากเหมือนที่ท่านคิด ฐานไถผิงจิ้งเอ่ยว่า แต่ก็ยังเสียใจมาก ถูกคนในดวงใจแทงหนึ่งกระบี่ใส่ทรวงอก ไม่เสียใจก็แปลก สีเฟิ่งเหนียนแค่นเสียงเฮอ ไม่ได้โต้แย้งและไม่ได้ยอมรับ นางหรี่ตาแล้วเอ่ยเสียงเบา มนุษย์เราต่างมีชะตาลิขิตของตน บางคนมักได้ทำเรื่องที่อยากทำ โชคดียิ่ง บางคนมักได้ทำเรื่องที่ชอบ มีความสุขอย่างยิ่ง แต่มีบางคนทำได้แค่เรื่องที่สมควรทำ ถึงขั้นมีบางคนทำได้แต่เรื่องที่ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาสมควรทำ สีเฟิ่งเหนียนปล่อยหัวร่อพรวด สะเทือนถึงบาดแผล จึงไอหนักๆหลายครั้ง นางลังเลไปครู่หนึ่ง เหมือนอยากยกมือช่วยตบๆหลังให้ แต่ในความเป็นจริง กระทั่งนิ้วมือก็ไม่กระดิก สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า นึกไม่ถึงว่าท่านก็ปลอบใจคนเป็นด้วย พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกหรือไม่ สีหน้านางไร้อารมณ์ แต่คาดว่าต่อให้ไม่โมโห แต่อารมณ์ก็คงไม่ได้ดีไปถึงไหน ดังนั้นนางเพิ่งนั่งได้ไม่นานก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองอย่างสงสัย นางเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ หิวแล้ว ไปกินมื้อดึก กินอิ่มแล้วถึงมีแรงต่อสู้ นางทะยานร่างจากกำแพงเข้าไปในเมือง สีเฟิ่งเหนียนหัวเราะเสียงเบาไล่หลัง เจ้าคนตัวโตโง่เขลา แม้ว่าความทรงจำที่อาจารย์ท่านทิ้งไว้จะแตกกระจัดกระจาย แต่ข้าบอกท่านได้ว่าเขาใส่ใจท่านมาก อย่างน้อยก่อนเขาจากโลกนี้ไป ยังกังวลว่าท่านจะหิว นางหน้าแดง แทบร่วงตกผืน จนนางจากไปแล้ว เขาถึงมองกำแพงชั้นในของวังหลวงต่อไป จ้องมองนาง อยากให้เป็นไปชั่วฟ้าดินสลาย เมธีเต๋าท่านหนึ่งกล่าวว่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มิสู้ลืมเลือนกันในยุทธภพ ไม่ทราบนั่งนานเท่าใด สีเฟิ่งเหนียนซึ่งจะหลับไม่หลับแหล่ พลันทะลึ่งตัวยืนพรวดขึ้น ยืนบนกำแพงระหว่างนอกเมืองและในเมือง วันต่อมา มีคนนอนหลับอยู่บนขื่อขนาดใหญ่ สุขกายสบายใจเสนี่กระไร